สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทั่วโลก วันนี้ พี่ อยากจะมา ฝึกพูดสอนฝึกพูดภาษาเวียดนาม ในคำที่ว่าเราเจอคนเวียดนาม เราจะถามว่า เอ๊ะคนชื่ออะไรนะ คนชื่ออะไร แล้วเราจะพูดยังไง เราจะสื่อสารยังไง ถึงจะเข้าใจ เราอยากจะพูดแต่เราไม่เรียนรู้มาก่อน เราก็ไม่สามารถจะถามว่า เพื่อนหรือว่าเฮ้ย คนชื่ออะไร วันนี้ ผมจะมาสอนเพื่อ เรา ฝึกไปด้วยกัน เชิญเข้ามาครับ ในคำที่เราจะ ถามว่าคนชื่ออะไร คือเขาจะ ภาษาเวียดนามเขาจะพูดว่า Bạn tên gì? Bạn tên gì? คนชื่ออะไร คนชื่ออะไรนะ Bạn tên gì? Bạn tên gì? Bạn เธอหรือว่าท่าน Tên ชื่อ gì อะไร คนชื่ออะไรนะ ท่านชื่ออะไรนะ ผมจะมาให้ความรู้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ศึกษาหรือยังไม่เข้าใจไม่รู้จะพูดภาษา เวียดนามว่าเราจะทักทายเขาได้ยังไง ก็มา ฝึกพูด ด้วยกัน สำหรับคนที่ยังไม่รู้ เราค่อยๆเรียนรู้ ค่อยพูดกันไปวันละคำวันละประโยค อีกหน่อยเราก็รู้มากขึ้นมากขึ้น เราต้องฝึกบ่อยๆ เราต้องทบทวนคำที่ พูดไปคลิปก่อนแล้วก็คลิปวันนี้แล้วก็คลิปพรุ่งนี้อาจจะมีต่อๆกัน ใครอยากจะศึกษาใครอยากจะรู้เก็บความรู้รอบตัวไว้เพื่อ ให้เรามีความรู้ใช้สำหรับตัวเอง ก็ติดตาม ช่อง YouTube ของพี่พิมพ์ว่า Xav Paub channel. ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ.